Ming ฮีโร่ support เลี้ยง carry สุดโหด คลิปนี้ก็จะมาสอนการเล่น Ming นะครับ กับการเดินเกมการเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยมีอะไรตายตัวนะ หลังจากที่กว่าซีเทียเนี่ย จะมาเนี่ย rework เนี่ย ผมก็ได้ไปซุ่มซ้อมเล่น Ming อยู่สักพัก เพราะว่าชอบในตัวนี้กับความรู้สึกที่แบบ กด ulti แลกเลือดศัตรูแล้วตู้มหายไปเลยในตอน late game เนี่ยเป็นความรู้สึกที่ฟินมากเลยครับ เหมือนยิงมุราสกิของจริงอะ แบบทูเลนมันมุราสกิมันในนี่ไง มันต้องศัตรูเรื่องเลือดน้อยถึงจะตาย แต่ตัวนี้เนี่ย เลือดเต็มก็ตายได้เหมือนกัน แล้วก็นี่นะครับ ตอนนี้ผม อยู่ประมาณ top server ที่ 50 นะครับ ก็ว่าจะเก็บส้มแต่ว่า ช่วงนี้ก็ไปติดเกมอื่น ซะส่วนใหญ่ ก็ขออาจจะพักๆไว้ตรงนี้ ส้มอาจจะไม่ได้ทำ อาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้ถ้ายังมีใจ แต่ว่าผมได้ข่าวหลุดมาว่าเซียเทียเนี่ยจะปรับและ rework ก็น่าจะไปเล่นทางด้านของเซียเทียก่อน เพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมก็ไปจัด skin ทางด้านของ เซียเทียน้ำแข็งนะครับ หรือว่าหิมะ ก็เตรียมไว้ก่อนจะ rework ทั้งที โอเค งั้นเรามาเริ่มจากกันนี้ก่อนนะ การอธิบาย skill คร่าวๆของ Ming นะ ก็เอาเป็นพอวิธีแล้วกัน หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้ว เพราะมันตัวมันก็นานละ skill แรกหลังจากที่ปรับมาเนี่ย
กระทั่งความโชคดี
ก็ธรรมดาเลย
ก็ช่วยเหลือคนโง่เขลาไม่ได้
สายโยงให้เพื่อนได้ โยงใส่เพื่อนก็จะ บวกพวกพลังโจมตีอะไรต่างๆเอาทำไมไม่เด้งขึ้นเนี่ย ไม่ดูตรงนี้ก็ได้ไหม เนี่ย เอ้ยอันนี้ดิ อันนี้ดิ
ความขี้หลงขี้ลืม
บวกพลังโจมตี บวกเวท
เป็นนิสัยของข้า
ก็เอาจริงๆ Ming เนี่ย ไม่ต้องเชื่อม carry ตลอดเวลาก็ได้นะครับ ก็แบบว่างๆก็เชื่อมคนอื่นบ้างก็ได้ เพราะมันก็ buff ให้หลายตัว skill หนึ่งก็นั่นแหละ ตามที่บอกไป ปุ๊บ skill สองก็จะเหมือน skill หนึ่งแต่ว่าเปลี่ยนเป็นใช้กับศัตรูแทน ก็จะลดพวกเกาะ กับเกาะเวทนะ จะทำให้ศัตรูบางลงเอาง่ายๆพวก passive ก็ธรรมดา Ming ทุกๆ5วิเนี่ย จะ cooldown อันนี้ เวลาเรากดตีเนี่ยเราจะตีไกลขึ้นแล้วก็ดูดเลือดด้วยปุ๊บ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  cooldown มาปุ๊บแล้วก็ตีไกลขึ้นตีหนึ่งทีดูดเลือดใหม่
ช่วยเติมเต็มความสนุก
เดี๋ยวไม่เห็นภาพ
ในชีวิตของข้าที
อันนี้ก็ไม่ลดดูดเลือดใหม่ ต้นเกมอาจจะดูดไม่แรงมาก แต่ก็มีประโยชน์ ถือว่าได้ดูด เพราะเราก็ตีเรื่อยๆแต่เกมก็ ไม่ค่อยแรงมากเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเลือดเราก็ค่อนข้างเยอะแล้ว แต่มันก็มีประโยชน์นะ มีประโยชน์กับช่วงต้นเกมมากกว่า เพราะเราสามารถแบบไปตี trade ตี trade ตี trade นั่นแหละ ส่วน ulti เนี่ยเงื่อนไขก็คือเราต้องเชื่อมสายหนึ่งเส้น ถ้าเป็น
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชคดี
สายเส้นแรกเนี่ย skill หนึ่งเนี่ย
และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝงอยู่
จะเป็นการให้เลือดตัวเองแก่เพื่อน คิวไปหนึ่ง step แต่ถ้าเป็นสาย skill ที่2เนี่ยจะเป็นการให้เลือดตัวเองใส่ศัตรูและทำ damage เป็น damage จริงด้วย แต่ถ้าเราเชื่อม2สายเนี่ย จะเป็นการเอาเลือดของศัตรูเนี่ยมาให้เพื่อนปุ๊บ ตามที่ผมเข้าใจก็ damage ก็จะขึ้นอยู่กับพลังเวทนะ ยิ่งพลังเวทสูงก็จะทำให้แลกเลือดได้แรงขึ้น Ming ก็ skill ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะ แต่มันมีอีกเทคนิคหนึ่งที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะ เราไม่จำเป็นต้องให้เลือดเรากับเพื่อนก็ได้ เพราะว่า บางทีเราให้ไปเยอะเกินไปจนเลือดเราไม่ค่อยเหลือเลยไม่มีเลยมากกว่า เพราะงั้นเราสามารถทำแบบนี้ได้ ปึ๊บ เฮ้ยผิดไม่ใช่เอาเพื่อนดี แล้วก็เป็นปูตัวนี้ แลกเลือดปูมาให้เพื่อนนี่ ได้ทุกตัวเลยเราจะแลกเลือดฮีโร่เรียกเลือด creep ผมไม่รู้ว่าพลังชีวิตเนี่ยมันจะให้เลือดเพื่อนเยอะไหมแต่ถ้าศัตรูมีพลังชีวิตเยอะๆเนี่ย
จะจบลง
น่าจะมีส่วนช่วยทำให้การให้เลือดเพื่อนเนี่ยเยอะขึ้นตามนะผมว่านะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองแบบนี้ดีกว่า สมมติว่าอันนี้เป็นธัญวุฒิเราโดนป้อมตีนะ แล้วเลือดฟ้าอยู่ ที่ประมาณ 7,000 ปึ๊บเราคิวไป
ขี้ลืม
ก็ให้มาเยอะอยู่นะ
ข้าเอง
ผมจะทดลองโดยการที่เรา ออกนี้นะออกของเวทสักชิ้นหนึ่ง เอาเป็นฟอสการ์ดแล้วกัน ปึ๊บเมื่อกี้ครึ่งหลอดนะ แค่ 1,200 เหมือนกัน
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชคดี และในความโชค
แล้วก็คือไป
ความโชคร้ายแฝงอยู่
พลังเวทมีเกี่ยวนะ อันนั้นเลือดประมาณ 7,000 ไม่ลำเลือดเท่าไหร่ ไม่รู้ ปึ๊บ ดูเหมือนว่าจะขึ้นอยู่กับพลังเวทนะถึงแม้เลือดจะน้อยก็เถอะ งั้นลองแบบนี้ดีกว่า อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทดลองนะ ลองดูเป็นพัน น่าจะตามพลังเวทเนี่ยยิ่งเวทเยอะยิ่งแลกเลือดเยอะไม่ว่าคีปนั้นจะเลือดเท่าไหร่ โอเคก็มีเท่านี้แหละ กิว Ming นะคร่าวๆก็ไปดูกันที่ไอเทมรูนพลังแฝงต่อเลยแล้วกัน งั้นเราก็มาดูทางด้านของพวกไอเทมรูนพลังแฝงนะ ที่ผมใช้เล่นนะ พวกไอเทมเนี่ยมันก็ไม่ค่อย ตายตัวสักเท่าไหร่แต่ว่าผมจะ fix ทางด้านของแน่นอนว่า Ming เราจะเลี้ยง carry ก็ต้องเล่นเป็น roam เราก็จะออกจำพวกของ roam ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยออกเป็นสีเหลืองจะดีกว่าเพราะว่ามันช่วยทำให้เราถึกขึ้น อาจจะยืนได้นานขึ้นใน fight อะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีเราก็ต้องไปรับตีนให้ทีมนะ หรือจะออกเป็นสีรุ้งก็ได้แล้วแต่บางคนแล้วกัน แต่ผมจะออกทางด้านของสีเหลืองนะ แล้วก็พวกของรวมเนี่ยก็ตามสถานการณ์นะ ถ้าเจอพวก มีแลกดูดอะไรเงี้ย พวก CC ลอริออน โอ้ช่วงนี้คิดเลยลาวิวยิง ulti มาออกล้างก็จะดี แต่ถ้าไม่มีจำพวกนั้นเนี่ย ไม่มีพวกตัวหายตัวด้วยเนี่ย ของคิวก็เป็นจำพวกที่ดีมาก เพราะทำให้การเลี้ยงของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น จากการที่เราฮิวเพื่อนทำให้เพื่อนได้เล่นต่อใน fight พวก ของวิ่งเร็วเนี่ย ผมยังไม่ค่อยเจอประโยชน์ของมันเท่าไหร่ มันวิ่งแล้วก็ผมเคยลองใช้กับเลเตอร์เลยนะ ก็เล่นขำๆอ่ะ มันก็วิ่งวิ่งก็เพิ่มนิดเดียวนะ พวกโล่ก็ตามสถานการณ์ โล่นี้จะไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะ หรือจะกันพวกแบบซาต้าหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่ รองเท้าเนี่ยผมจะแนะนำอยู่2ข้างนะ อันแรกก็ basic เลย กันซีซี กันได้ทุกอย่างบนโลก <laughs> ที่มี ซีซี อีกข้างหนึ่งเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะแบบ เฮ้ย เหมือนเกมนั้น flicker เราช้ามาก เราต้องการหนีบ่อย แล้วก็ออกรองเท้าลด cooldown มา เพราะว่ารองเท้าลด cooldown เนี่ยสามารถลด cooldown flicker พวก skill challenger ได้ เราก็จะหนีได้ง่ายขึ้น ทำให้เรา ulti ง่ายขึ้นด้วย ulti จะได้ไวขึ้น แต่ก็มีความเสี่ยงที่เราอาจจะโดน CC จนออกไม่ได้มากกว่า ก็มีความเสี่ยงที่เราอาจจะโดน CC จนออกไม่ได้เหมือนกัน ทางด้านของของต่อไปเนี่ย ผมแนะนำว่าจะเป็น Frost Guard นะ มันช่วยทำให้เราเนี่ยถึกขึ้น มีพลังเวท มีลด cooldown ที่ค่อนข้างดีเลย ก็ ง่ายๆ ของยำพวก support ที่จะทำให้ถึกขึ้น ต่อไปก็จะเป็นดาบแซดจะช่วยทำให้เราเนี่ย ตีพวก creep อะไรช่วยเพื่อนได้ง่าย มีพลังเวท ตีแรงอีก คมๆเลย สวยๆ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมอีก2ช่องแรกมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ2ช่องแรกเนี่ยผม มันออกได้หลายอย่างนะ แล้วแต่ว่าสีอันนี้เนี่ยจะเป็นของ fix นะ แล้วก็เปลี่ยนตามที่ผมบอกไปรองเท้าก็จะเป็นลด cooldown ได้ อีก2ชิ้นเนี่ย คุณจะเล่นเป็น Apocalypse ก็ได้นะ ขึ้นเป็น Apocalypse ขึ้นเป็น Apocalypse นะ เพราะว่าถ้าเรามี Apocalypse เนี่ย เวลาเรากด skill ไปโดนใส่ศัตรูแล้วเรากดตีธรรมดาเนี่ย ด้วยของจำ สมมติว่าออกมาถึงประมาณนี้นะ ถ้าโดน carry นี้ตายได้เลยนะ บางที หายสาบสูญเลย ถ้าออก Apocalypse ตุ้ม เพราะว่ามันเป็น passive ที่เวลากด skill 2แล้วกดตีก็จะโบนัสความเสียหายแหละ ความเสียหายเพิ่มขึ้นเวท ต่อไปก็จะเป็น ได้หลายชิ้นอาจจะออกเป็นล้างก็ได้ แต่ชิ้นนี้ผมไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็ play safe ตัวเอง ไม่ค่อยไปโดนอะไรมาก อ่ะหมุดเขียวก็ได้ถ้าตังเยอะ แต่ถ้าถามจริงๆ ผมว่าออกมงกุฎจะดีที่สุดเพื่อมาเร่งเวทตัวเอง อันนี้จะเป็นของแบบ damage นะ เซต damage แต่ถ้าเกมนั้นอยากจะแท้งหน่อยอ่ะนี่เปลี่ยนอโพเป็นไกอา damage เราจะอาจจะหายไป แต่ว่าเราถึกขึ้น ทำให้ยืนให้เพื่อนได้ง่ายขึ้น เลือดเราจะประมาณ10,000กว่า แล้วก็เกาะเยอะมาก บวกกับ Frost Guard ด้วยไกอา damage ก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะ ค่อนข้างดีเลย หรือจะออกเป็นของแท้งอย่างอื่นก็ได้ตามสถานการณ์ แต่ผมว่าไกอาน่าจะคุ้มค่าสุด เพราะว่ามัน ก็ได้เยอะ ได้ต้านทานเวทได้พลังชีวิต แล้วก็มี passive อีกเด้งเลือด ส่วนใหญ่แต่ละตาผมก็จะออกประมาณนี้ แต่ถ้าตานั้นไม่อยากแท้งนะ อยากแบบเอ้ยอุ้ย เก็บเองเลยดีกว่า ก็ชิ้น top serv หลายๆคนที่ออก ก็ออกมาเป็นตีเร็วไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดาบแซดไปเลย แล้วก็ขึ้นอโพปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มงกุฎ ปิดท้ายด้วยของ Frost Guard ถึก อันนี้ก็เซต top serv ปกติ เขาว่าเล่นกันแบบนี้ แต่ผมคิดว่า แบบเมื่อกี้ดีกว่า นี่ แล้วก็ฟิกออกเป็น ส่วนมากก็จะเป็นแทงนะ ก็ไกอา ตาม basic แล้วก็จบด้วยมงกุฎ หรือจะเป็นมงกุฎแล้วก็ นี่ก็ได้ นี่สมุดเขียวก็จะถึกขึ้นคูณเวท แต่นี้มันจะแนะนำช่วง late มากกว่านะ เราก็จะตุ้มเดียวหายเลยหลายทีนะ แต่ผมก็จะ fix เป็นแบบนี้นะ ส่วนพลังแฝงเนี่ย ไม่ค่อยตายตัวนะ แล้วแต่ว่าผมจะเล่นเป็น Holy Thunder มากกว่า หรือบางคนอาจจะเล่นเป็นทางด้านของ ผีเสื้อก็ได้ เอาไว้ต่อตีตีตีต่อตีต่อตีต่อ แต่ผมคิดว่า Holy Thunder จะเหมาะสุดพวกของชิ้นเล็กให้ร้อยก็ปกติ ธรรมดา ส่วน rune เนี่ยแน่นอนเจาะเวทแบบ8จบเลย แรงๆ skill Challenger แนะนำเป็น Flicker ดีกว่านะ เพื่อเอาตัวรอด หรือถ้าใคร คิดว่าตอนนั้นยืนได้ยืนดีก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้เอาเป็น เดฟเป็นแท้ง หรือว่าเสก creep เสก creep เนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์นะ แต่ก็ไม่แนะนำแต่เอาจริงๆก็ Flicker ดีที่สุดแล้ว เอาไว้ใช้หนี <laughs> หรือใครอยากแหวกแนวใช้ Ming XQ แล้วแต่นะ แต่ไม่แนะนำนะครับ โอเค ไอเทมพลังแฝงและ rune ก็จบกัน เราไปดูกันในเกมจริงกันดีกว่า go เราเริ่มกันที่หน้า draft เลยนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ Ming เราเนี่ยน่าจะเล่นยากนิดนึงนะ เพราะว่าผม บอกให้เพื่อนแบนกบแต่ว่าเพื่อนเหมือนจะไม่แบนแต่ว่าก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็น่าจะตึงมือดูจาก line up ทีมนะ Ming เนี่ยไม่ค่อยชอบกบสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรายืนกับ carry ใช่ไหม มันก็รวบเราง่ายมากเลย มันจะรวบได้ถึง2ตัวนะ มันก็จะมีจำพวกแบบกบซิปแก๊กอะไรเงี้ยที่แบบ พอที่จะแก้ Ming ได้อยู่ ดึงออกไปโอยัดเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ย ก็ลำบากอยู่นะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเค เพิ่มเสียงเกมอีกสักหน่อยละกัน โอเค เรื่องเกมมานะ แน่นอนว่าเราเล่น Ming เนี่ย โอเค เราก็เล่น carry โออาร์มปกติเลย เราก็ต้องดู map นะ roam ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปตรงกลางนะเพื่อ
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชคดี
ช่วยเลี้ยง mage
และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝง
ถ้าแบบนั้นนะเราจะได้ฟาร์มพวก creep ป่าอะไรง่ายมากเลย เราจะได้กดเลน carry เขานะ โอเค เป็นไปตามแผน เทคนิคแรกการเล่น Ming นะ นี่เอา passive ไปตีคน เพื่อที่จะกดดันศัตรู เราเอา creep ตีปกติไปตี creep เอา passive ไปตีคน แล้วก็ฟาร์ม creep ป่าได้มากที่สุดนะ
กระทั่งความโชคดี
แล้วเราพยายามมอง map นะ ถ้าเล่น Ming เนี่ย เพราะว่าผมตอนที่ฝึกเล่น Ming ใหม่ๆเนี่ย โดนมากเลยบางทีอะ โดนแบบโอ้ยฟาร์มมังกรตรงนี้อยู่ตรงนั้นอยู่อะไรเงี้ย mage กับลงเข้ามาเติมเรียบร้อยเลยดับอนาถ
เติมเต็มความสนุก ในชีวิตของข้า
ตายคู่ โดนปิด แต่เหมือนว่าทีมเราจะได้ อย่างเสียอย่างนะ อันนี้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ยช็อตนี้บวกได้นะจริง แล้วก็เลี้ยง carry ต่อไปเรื่อยๆ ผมว่าตัวละครอย่าง Ming เนี่ยมันยิงกับ carry ใช่ไหมมันมีเวทมีอะไร เพื่อช่วยทำ damage ช่วยแลกเลือด
ความขี้หลงขี้ลืม
ก็เป็นตัว late game นะถ้า late game เนี่ย
เป็นนิสัยของข้าเอง
ค่อนข้างที่จะ impact มากเลยนะ โอเค แล้วก็ถ้าเพื่อนไม่เติมมังกรไม่เกิด ก็ไม่ต้องรีบมาก ไม่ค่อยมีอะไรให้ฟาร์มละ เราก็เก็บไปแทบจะหมดแล้ว ถ้าไม่ใช่ไปบ้านเขานะ เพื่อนเราจะเอามังกรนะ เพราะงั้นเราก็มาโซนไว้ก่อน
ความปรารถนาอันแรงกล้า
ปึ๊บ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  โซนไว้
ความ
เราอย่ากด skill พร่ำเพรื่อนะในช่วงต้นเกมเนี่ย เพราะว่า Ming เนี่ย ค่อนข้างใช้ skill ค่อนข้างมากนะ โอเค เรา flick เลยช็อตนี้ กันระเบิดนะ เมื่อกี้กบน่าจะ flicker เนาะ โอเค เราได้ในทางด้านของ ulti มาแล้ว เราได้มังกรด้วย โอเคเดินดอยอยู่ตรงนี้ เราโซนไว้ก่อน ถึง skill เชื่อมเราจะเนี่ยเพิ่ม damage ให้เพื่อนก็เหอะแต่บางทีเราไม่ต้องเชื่อมก็ได้นะ เราก็เป็น roam ตัวหนึ่งอ่ะเดินโซนเดินไล่ที่อะไรเงี้ยอย่าให้มันมาเข้าใกล้มาก
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชค
ตอนนี้ carry เป็นวิปก็ค่อนข้างดีนะ
และในความโชคดีก็มีความโชคร้าย
เป็น
แฝง
carry DPS ที่ค่อนข้างหวังผลได้เลยตอนนี้ จากที่สมัยก่อนเนี่ย โอ้ยไม่ meta เลยพอแบบในแข่งหยิบมาอุ้ยคนเริ่มแรงขึ้นดาบสายฟ้ามาอีกหวานเจี๊ยบเลย
กระทั่งความโชคดี
แต่ว่า carry เขาก็นั่นเลยนะเป็นฟินิก
ก็ช่วยเหลือคนโง่เขลาไม่ได้
เล่นคู่กับกบด้วย ก็ลำบากอยู่นะ เดี๋ยวเรามาเปิด vision ตรงนี้หน่อย มีใครเดินมา โอเค อยู่กลางหมดนะ งั้นเรารีบเคลียร์เลย
ช่วยเติมเต็มความสนุก
รีบเคลียร์รีบออก
ในชีวิตของข้าที
เล่นในอย่างเดียวเลย พุ่มตรงนี้เนี่ยระวังไว้นะ เนี่ยสมมติว่าแก๊กเล่นตรงนี้นะ โอ้ยอันตรายมาก มันดึงได้ง่ายมากเลย
ความขี้หลงขี้
นี่ไงมาแล้วไง โอ้โหเล่นยังไงอะอย่างนี้โดนรวบหมดรวบตรึงรวบตรึง โอ้โหเมดตัวใหม่ดูมันตีป้อม บวกกับฟีนิกซ์กูตีกับ carry ตัวไหนแม่งก็แตกหมดแล้วมั้ง ป้อมยังไม่สิงนาทีเลยนะ เร็วเกินแต่ว่าเราไม่ต้องกังวลนะ ต้นเกมเรา จับได้แต่อย่ามาก <laughs> แล้วก็ค่อยไปเล่น late game เอา ส่วนใหญ่ผมเล่น Ming แต่ละตาเนี่ยส่วนใหญ่ก็โซโล่นะถ้าเป็นไปได้เอาจริงนะถ้าคุณอยากเล่น
ความปรารถนาอันใด
Ming นะ หาเพื่อน carry เก่งๆสักคนก็หวานเจี๊ยบอาจจะได้แบบ คุยคออะไรกันได้อะแบบแลกเลือดเดินตรงนี้นะโอเค ผมโซโล่เนี่ยก็ เลี้ยง carry ไม่ทำหน้าส่วนใหญ่
จะตามมาด้วยความโชค
ก็ไม่รู้ว่าสไตล์เขาเล่นยังไงบ้างอะเนาะ
โชคร้ายแฝง
โอเคเริ่มมาตานี้ถ้าเจอกบผมแนะนำว่าจะออกเป็นเปิดแบบนะเพราะว่าล้างเนี่ย มันนานแล้วมันช้า นี่ก็รวบจังเลยโอ้ย นี่เราก็แลกเลือดไปเลยทำ damage ให้ฟิล์ม อ่ะ skill 2ถ้าเราปล่อยให้ตรงกับศัตรูที่มันหายตัวหรืออยู่ในพุ่มอยู่เนี่ย มันจะเปิดพุ่มไม้นะอุ้ย เราเดินตามเพื่อนไม่ทันน่ะเมื่อกี้อยากแทงป้อมให้บ้าง <laughs> วิบมันเร็วอะทำไงได้นะ โอเคเดินไปเรื่อยๆเหมือนว่าเกมเริ่มอยู่ตัวแล้วเราเริ่ม
เติมเต็มความสนุก
ไม่เชิงคุมเกมหรอกเอาง่ายๆแล้วก็บุกบ้างได้ลงได้เล่นกันบ้าง เมื่อกี้กบก็เข้าพลาดนะมันแบบไม่สุดอะโดนเราซอยยิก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  จริงผมชอบตาที่เราได้ออกเป็นฮิวมากกว่านะมันแบบ ได้ฮิวเลือดได้ฮิวมานา โอเคเรามีเดือดตามนะ สวยเราได้มังกรอย่างนี้ก็ฟาร์ม
ก็ช่วยเหลือคนโง่
ชิลอะดิ อุ้ย ไม่ตาย โอเคนี่ skill 2เราก็มี damage นะครับ อย่าไปหวังอะไรกับ passive Ming มากนะถ้าเลือดน้อยก็กลับเถอะเราอะฮิวเลือดให้เพื่อนได้แต่เราอะฮิวเลือดให้ตัวเองได้น้อย ก็กลับบ้านแป๊บเดียวไปแล้วก็ไปเลี้ยงเพื่อนดีกว่าเยอะ <laughs> มา
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชค
ชีวิต support ก็ไม่มีอะไรมาก Ming ง่ายๆอยู่ติด carry ไม่ก็ตัวที่มีประโยชน์อ่ะ
และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝง
carry ตายก็ไปเชื่อมคนอื่นไปรับ wave ไปช่วยคนอื่นไปโซน ทำหน้าที่ support ปกติ
ช่วยเติมเต็ม
เดี๋ยวความสนุกของ Ming มันจะแบบช่วง late game อ่ะโอ้โหแต่เมื่อกี้ไม่ late ก็ได้เลขเลือดจุกๆแล้วนะ ผมมันจริงเลย บางทีเราแบบไม่ฆ่าเองสักงั้นเลยกด ulti แรงไป <laughs> มันแบบตัวมันเอาจริงๆนะ late game อ่ะเคาน์เตอร์พวก assassin อะไรได้นะเพราะว่าเราแบบแลกเลือดให้เพื่อนได้
มักจะ
แลกเลือดให้เพื่อนได้ไม่พอนะ damage มหาศาลอีก assassin ตาย แต่ว่าเราต้องเชื่อมให้โดนด้วยนะแล้วก็ต้องไวด้วย เพราะบางทีแบบไม่ทันได้แลกไม่ทันได้อะไร ตายละ
ความขี้เหลือขี้ลืม
late game อย่าลืมว่าไม่ใช่แค่เราที่แรงนะฝั่งข้ามก็แรง เขาไปทันไหมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ย รถด่วนไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้กบ โห เราอยู่กับเราเลยกัน
กระทั่งความโชคดี
แต่จังหวะนี้เอายังไง แลกเลือดไปปึ๊บ โอเคเราต้องดูดีๆนะนี่ไงเรียบร้อยเลย flicker หรือเปล่า เอ้า เอเลนดอร์ลบ skill เรา ไหวหรือเปล่าเนี่ย นายไปกันเยอะเกินนะเราว่า <laughs> ไปลุมชี เมื่อกี้ถ้าแบบมีคนอยู่กับลอเรียนสักคนนะน่าจะไหวอยู่ โอเคเราได้ทางด้านของฟอสการ์ดแล้วนะ อ่ะ นี่เราก็จะเลือด 8,000 อุ้ยเกาะ700นะ ถือว่าเยอะนะเกาะ700เนี่ย มีแบบกันเวท800อีกนี่ถ้าออกไออาร์ร่วมด้วยนะโอ้โห ก็ถือกะ ไม่ใช่เล่นๆเลย ก็ไม่ได้จะเท่าแทงอะไรขนาดนั้นหรอก ไอ้นี่ก็รวบจังเลยเอ้ย ตีป้อมก่อนดีเฮีย <laughs> วันนี้ผมก็ลังเลอยู่นะว่า ดาบแซดกับอโพเนี่ยจะออกเป็นอะไรดี จริงๆแล้ว เล่นโลมเนี่ยดาบแซดอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ ออกเป็นอโพไปเอาโป๊กเลย เดี๋ยวค่อยไปวิจัยอีกทีแล้วกันนะ ตรงกลางเนี่ยอันตรายมากนะ เราต้องคอยมองกบดีๆยิ่งเป็นตัวแก้เราเนี่ยโอ้โห ทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะต้นเกมอะรั่วไปสองสามไฟอะก็มีดุ้งดุ้งกันมาก <laughs> ถ้าเกมนั้นแบบผมอยากเล่น Ming นะแล้วได้เล่น support อะก็เอ้ยเอาแบนกบให้หน่อยก็ได้แต่ถ้า เพื่อนไม่แบนกบนะเอาจริงๆตานี้ ก็ไม่ค่อยอยากเล่น Ming แต่ว่า ลองดูอะ
ความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝง
เราแลกเลือดไป แลกทัน ต้นเกมก็อย่าไปเลยมากเราออกเป็นฟอสการ์ดมันจะคิวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ แต่มันอย่างน้อยมันก็ได้คิวอะเนาะ เรามีคีปเหรอเพื่อนโอเคเรามีแวนการ์ดหนึ่งตัว เอ้ยมีคนจะรวบมีคนจะรวบ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ เนี่ยสมมติว่าเราเลือดน้อยนะ เราก็แบบฮิวให้เพื่อน คิวกับคีปอะที่ผมได้บอกไป ตอนต้นคลิปนะ
กระทั่งความโชค
แต่ว่าอันนี้เราเลือดเยอะ
ก็ช่วยเหลือ
ลืมบอกไปว่าถ้าเราให้เลือดเพื่อนอะ มันจะฟื้นฟูเลือดตัวเองขับขึ้นมาด้วยนะ แต่ว่ามันจะค่อยๆเพิ่มนะ <laughs> ไม่ได้แบบตุ๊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 บทีเดียวอะ เพราะงี้ผมถึงแบบ ควรแลกเลือดกับคนไม่ก็คีปอื่นดีกว่า อันนี้ ไม่น่ารอดแล้วอย่างนี้ ไม่น่าเล่นสักเท่าไหร่ ผมยังไม่มีอันตีเลย ฉี่ฟิกเกอร์ด้วยจ่ายสดจ่ายสด โอเคดาบแซดมาแล้ว อันนี้ก็ต้อง ถ้าไลน์แบบนี้เนี่ยอโพคาลิปเนี่ยไม่ค่อยจะดี ออกเป็นไกอาเหมือนเดิมดีกว่าตามเซตที่ผมได้อธิบายไว้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมงกุฎ เพื่อบูท เดี๋ยวเราได้ดาบแซดแล้วเนี่ย บอกเลยว่าฮิวแรงขึ้นแน่นอน นี่ดาบแซดเพิ่มความเร็วโจมตีพลังเวทแล้วก็เคลื่อนที่ด้วย <laughs> นึกว่าดาบสายฟ้า <laughs> อุ้ย เพื่อนรีบจังอะ หายไปไหนแล้ว โอ้พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า บอกว่านายจะขึ้นแบบเดี๋ยวให้เลือดเพื่อนก่อน อุ้ย ข้างเกินไปแล้ว
ความ
เพื่อฟินิกซ์ ถึงกับไปชนเลยเลอ เราจะเอาไอ้นี่ไหม dark อะ โอเคเราเอามันก่อนนะ โอ้ยปล่อยไม่โดนนะเพื่อน เวลาเราปล่อย skill เนี่ยมันจะดูดหัวนะถ้าเราปาใกล้เคียงนะ เนี่ยแบบเนี้ย ปึ๊บมันจะดูดเข้าไป ถ้าเป็นศัตรูอาจจะดูดน้อยกว่า แต่มันก็ดูดนะ ถ้าศัตรูหายตัวหรืออยู่ในพุ่มเนี่ยเราต้องปาให้โดนนะแบบเนี้ยถ้าศัตรูอยู่ตรงนี้เนี่ย มันก็จะเปิดพุ่มนะ เพราะว่าเราเชื่อมโดนไง
ช่วยเติมเต็มความสนุก
เอาแล้วไงนี่ไงล้าคมๆไปดูสเต็ป <laughs> เฮ้ยใครตามมาวะ เราโฟกัสเลือด carry นะ โฟกัสเข้าไป เรียบร้อยโอ้ยยิงที จุกๆเลยพี่น้องชาวไทย เราได้อีกแล้วเหรอ ขอบคุณเลยครับ อันนี้ <laughs> บอกตรงๆว่าตั้งใจล้าได้แหละ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ เชียร์เพื่อนอยากได้สามทางจัด โอ้ยเจ็บ เปิดแมปแม่งเลย ก็ตีป้อมสิครับ จบแล้วเนี่ยอันนี้
เป็นนิสัยของข้า
โอเค เกมนี้เพื่อนเล่นดีด้วยนะถึงแม้แบบฝั่งเขาก็เล่นไม่ได้แย่นะเขาก็เต็มที่ แต่ว่าช่วงแบบกลางๆ late ๆเนี่ยเริ่มสู้เราไม่ค่อยไหวละ carry เราเป็นวิปด้วยถ้าโหเกิดมาก็ยิงทีไส้แตกอะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันเลยนะ แล้วเราไปดูสกอร์จบเกมกันหน่อยแล้วกัน อ่ะก็ไม่ค่อยย่ำแย่มากนะ ถือว่าสูสีสูสี นะ damage เราก็ Ming เนี่ยโอ้โหถ้า late game ว่า damage ก็จุกๆอยู่นะ รับตีนเนี่ยจะเป็นทางด้านของก็เฉลี่ย Ming เนี่ยจะไม่ค่อยรับตีนมากเท่าไหร่ ขนาดนั้นหรอก มันก็ตัว support เนาะ แล้วก็เอาหน้าไปรับถูๆบ้างอะ <laughs> โอเคก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับ Ming เม็ดแดงของผมอะ ก็ถ้าได้ความรู้ไปชอบก็กดไลค์ด้วยนะกด Subscribe ด้วยจะดีมากเพราะว่าถ้า sub ถึงเนี่ยผมอาจจะมา stream ให้ดูก็ได้ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าแอบ spoil ว่าอาจจะเป็นพวก carry ก็ได้นะเพราะว่าอยากทำคลิปเกี่ยวกับดาบสายฟ้าสักหน่อยก่อนโดน nerf อ่ะนะ ลาก่อนนะครับคามุย